กรณีนะพี่นะวัวต่อวัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะ วัวต่อวัวต่อก็ได้เสียทุกกรณีนะ ตัวแดงเลยว่าโยร่างกายสูงไว้นะ อารองเลยอารอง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  วัดจุน อารองเลยนะอารองอารองอารอง อากลึงก็มีร่องอากลึงร่องอากลึงร่องอากลึงร่อง หกต่อนะหกต่ออากลึงร่องนะพี่นะหกต่ออากลึงร่องนะราคาโยติตัวดำนะราคาโยติดำนะ ราคาโยติลังซาดเป็ดป่าตานนะหรือว่าแสนซน เอาหกรองเลยหกรอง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 เลยว่าตัวแดงกันนิ่งเหมือนกันนะ หกรองนะพี่นะหกรองดำเทมา หกรองเลยหกรองหกรองหกรอง หกลึงก็มีเรียกรองนะหกลึงก็มีเรียกรองนะเจ็ดต่อนะเจ็ดต่อ เจ็ดกระรองนะเจ็ดกระรองนะเจ็ดกระรองนะราคาดันรองนะพี่พี่สมาชิกนะราคาดันรองนะดำที่ไปเด็กทีมมาไป เจ็ดเรียกรองนะเจ็ดเรียกรองนะแปดต่อ ไอ้ดำตีมา แปดรอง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 ราคาดันรองนะราคาดันรอง เสมอดำแปดรองเสมอดำแปดรองเสมอดำแปดรอง เบอร์ดำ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  เบอร์ในเบอร์กันแล้วเบอร์ในเบอร์กัน เบอร์ในเบอร์กันเบอร์แดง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  เบอร์แดงเลยเบอร์แดงเลยไอ้แดงตีมไป ไอ้แดงใต้ไอ้แดงตีมไอ้ดำตีมไอ้แดงตีมไป จองกันนะจองกันนะจองกันนะ แดงต่อเก้าดาวไอ้ดำอัดมาไอ้ดำเดินอัดมาตัวดำเป็นแล้วว่าตัวเดินทั้งนี้แล้วนะจังหวะนี้ตัวดำเลยเดินสักนิดนะ แดงต่อนะแดงต่อ แดงต่อเก้าแปดรอง แดงต่อเก้าแปดจึงรอง ยืนจองกันนะยืนจองกันนะยืนจองกันนะ เวลาจนกับสองนาทีนะพี่นะสองนาทีนะ ปีปลาวาตัวดำนี่เคยมีตำนี้นะเคยมีตำนี้นะ แดงต่อแล้วนะแดงต่อนะแดงต่อนะราคาข้ามมาเยอะตัวแดงแล้วนะ หัวรองรับมาเป็นต่อแล้วนะพี่นะจังหวะนี้หัวรองรับมาเป็นต่อแล้วนะไอแดงอัดแดงติ้มไป แดงต่อนะแดงต่อ เก้าต่อแปดรองนะเก้าต่อแปดรอง เจ็ดรองนะเจ็ดรอง แปดรองนะแปดรองแปดรองแปดรองเก้าต่อนะแดงต่อนะแดงต่อนะแดงงามราชสีห์นะเป็นตัวต่ออันตายกลองนี่เป็นตัวต่อ แดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้ายแล้วนะแดงอยู่กว่าดำอยู่ซ้าย เอาเบอร์แดงเบอร์แดงเก้ามีรองมั้งนะ ไอแดงตีมไป แดงต่อเก้าแดงต่อเก้าแดงต่อเก้า แดงตอนนะยืนถือว่าจะเข้าไปกลางหัวนะ เคยร้องติดตะวันจันเจ็ดเลยนะพี่ปลาว่าเคยร้องตัวแดงติดนี่มันได้ขึ้นตะวันจันเจ็ดเลยนะ ตกเลยแล้วมาเป็นต่อเลยกันเต็งบังกันได้ก็ โอ้โหเลย ไอ้ดามันมาไอ้ดามันมาไอ้ดามันไอ้แดงจุก เจ็ดต่อลาแดงต่อเจ็ดลาแดงต่อเจ็ดราคาไล่มาแดงต่อ แดงต่อเจ็ดนะ อันกี่ยังไม่เจอเลยฮะทีนี้ต่อได้ ผมเห็นแล้วแกลงคลิปเยอะๆกัน ราคาเยอะที่ตัวเองนะราคาเยอะฮะ พอเห็นไหนนู่นมันขึ้นมาก่อนที่ผมก็ติดตาม จากตัวแดงนี่จากเป็นรองที่บ้านนะตอนนี้ขึ้นมา แดงต่อนะแดงต่อหกนะนะพี่นะ มาที่แรงร้อยแล้วสมาชิกของมาที่แรงร้อยแล้วนะ มาที่แรงร้อยแล้วนะไอแดงทิมไปแล้ว ไอ้หกมีร่องหกมีร่องหกมีร่อง ไอ้ดามันมา จองกันจองกันไก่ทิมไก่ไก่ทิมไก่ ตัวดำกับจองตัวแดงกับจองไอ้แดงไอ้ดำเกี้ยมาเล็กน้อย อ่าแดงตื้อว่าจะเข้าเมงอยู่บนเวลา ตัวดำระโนนาระนดมาหนึ่งครั้งรับตัวแดงชนะนี่แดงจุกแดงแรงอัด รับหัวตรง หัวตรงลานะจะร่อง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 เลยจะร่องจะร่อง ราคาอยู่ตัวแดงนะ แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อ แปรร่องละแปรร่อง แดงต่อเก้าแปรร่องละจองกันนะจองกันนะ เอาเอาเลยเอาเลย จองกันนะแดงเอาไปจองกัน <coughs> เก้าร่องละนะเก้าร่องเก้าร่องเก้าร่อง เบอร์ดำลานะเบอร์ดำลานะเบอร์ดำลา ตัวแดงเดินก้าวว่าราคาข้ามมาเยอะจะดำลา ไอ้แดงไอ้ดำเมงกาวมีร่องนะกาวร่อง กาวมีต่อมีร่องนะกาวมีต่อมีร่องนะแดงต่อนะแดงต่อนะ ราคาโยติโคแดงงามราชสีนะแดงงามราชสีนะไอ้ดำเต็มไป ไอ้แดงเมงไปเล็กน้อยนะ เบอร์แดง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  ไอ้แดงเต็มไป จองกันนะจองกันนะไอ้ดำทิมแล้วมา เวลาจนป้าไปแล้วหกนาทีนะหกนาทีนะหกนาทีนะ
อะไรเข้าตา
ไอ้ดำจี้มาลาวเฮ้ย
ไม่เข้าตา
ไอ้แดงจุกแดงอัดไอ้ดำอีต่อไอ้แดงเวียงแล้วมาว่าตรงลาวว่าตรงลาว
เดี๋ยวหนอนเอาไม้ทิ้งไปเลยนะ ล้างน้ำยังลูกล้างน้ำยัง
ตาแกอึงบุ
ล้าง
ก้าวร่องก้าวร่องก้าวร่อง
ตาเลี้ยงในน้ำให้ในขั้นนะแล้วก็เทให้มันไหลนะลูกพลิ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 กตาในน้ำ
ก้าวร่องก้าวร่อง เบอร์ดำลาวนะเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาวเบอร์ดำลาว
เออเออเออไม่เป็นไรยายอยู่ใช่ไหมได้ยายทำไม้เนี่ยยายทำไม้แล้วใช่ไหมลูก เออเออโอเคโอเคแม่อยู่บอกวัวเดี๋ยวลูกมือแม่โทรไปนะ โอเคค่ะ โอเคแค่นี้นะ
ไอ้แดงจี้มิงกับลาวนะ เวลาจนครับ เจ็ดนาทีกว่าๆนะเจ็ดนาทีกว่าๆป้านั่น ไอ้แดงจุกแดงโก ม
โอเคค่ะโอเค
เบอร์ในเบอร์กันลานะเบอร์ในเบอร์กันลานะเบอร์ในเบอร์กันลานะ ราคานี้เบอร์ในเบอร์กันนะเบอร์ในเบอร์กัน ราคานี้ซูซี่เลยนะพี่นะราคาซูซี่เลยนะ เบอร์ในเบอร์กันนะเบอร์ในเบอร์กันนะเบอร์ในเบอร์กันนะ เฮ้ยเฮ้ย แปดต่อนะแปดต่อเบอร์ดำ ดำต่อลานะดำต่อลานะดำต่อดำต่อ ไอ้ดำติม ไอ้ดำอัดมา ไอ้แดงกระตือเข้าเมงไปนะ แปดต่อเจ็ดรองนะแปดต่อเจ็ดรอง ดำต่อนะดำต่อแปดเจ็ดรองนะ ตัวดำนี่หูกลางซ้ายนะมีแผลกันนะหูกลางซ้ายมีแผลกันนะ
ไม่ได้ติดหนาถูกปะ
ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำนะลังสาดเป็ดป่าตาลหรือว่าแสนซนนะครับ กองจีเล็กวิทอนงรีสอร์ทนะครับ ตัวดำเดินจีได้ควิดรับไป หัวตรงจองกันนะจองกันนะตัวแดง ไอ้ดำก้มมิงมาไอ้แดงก็ตื้อว่าตื้อเข้ามิงไป ตื้อว่าตื้อเข้านะตื้อว่าตื้อเข้านะเวลาจนสิบนาทีผ่านแล้วนะสิบนาทีผ่านนะพี่นะ กาวมีเรียกร้องนะกาวมีเรียกร้อง ราคาอยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ดำนะ เบอร์ดำกาวร้องนะ เบอร์แดงแล้วนะเบอร์แดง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  เสมอแดงแล้วนะเสมอแดงนะเสมอแดงนะเสมอแดงนะ ราคาเด็กเสมอแดงแล้วราคาเด็กเสมอแดงแล้วนะ จองกันนะจองกัน ไอแรงบัดเข้ามา แดงก้มเมงไปเล็กน้อย ราคาเสมอแดงแล้วนะตัวดำตื้อว่ากินไปดำทิม บาดแผลนี่ ว่าน่าจะสู้ซี่กูขี่ไหมตัวแดงนี่แต่นาว่านี่บาดแผลอย่างเช่นได้กัน ราคาจากเสมอแดงนะราคาจากเสมอแดง ไอแดงกอดแดงก้มแดงก้มใส่ปางแดงอัดก้ม ไอ้ดำวิทยกไอ้ดำมัดมาลาดำรุ่นมา ก้าวต่อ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  แดงต่อเป็ดละแดงต่อเป็ดแดงต่อเป็ด แดงต่อเป็ดเจ็ดเรียกร้องนะแดงต่อเป็ดเจ็ดเรียกร้องเวลาชนกับป้านไปละสิบสองนาทีผ่านนะเวลาสิบสองนาทีผ่าน แดงต่อสิบแปดนะแดงต่อเป็ด แดงต่อเป็ดนะแดงต่อเป็ด ไอ้ดำจี้มาไอ้แดงจุก ไอ้แดงจุกแดงอัดแดงต่อ รับมาวัดตรงตัวดำกระเป๋าวัวป่าตัวได้จังหวะนี้ จัดร่องจัดร่องจัดร่อง ราคาอยู่ที่ตัวแดงนะราคาอยู่ที่ตัวแดงนะ สิบแปดต่อนะจัดร่องนะสิบแปดต่อจัดร่อง <coughs> ว่ายืนก็ปัวกับก็นะพี่นะ <coughs> แดงต่อนะแดงต่อแดงต่อแดงต่อ แดงต่อเป็ดนะแดงต่อเป็ด ไอ้แดงตึ้มไอ้ดำอัดก้มมาไอ้แดงวิทย์ไป ไอ้ดำไอ้แดงก้มไป ไอ้แดงอัดไปแดงก้มแดงก้มแดงก้มแดงจุกไปแดงจุกไปแดงจุกแดงก้าวกลางแดงจุกแดงจุกแดงต่อแดงต่อแดงต่อดำตั้งก้อแดงต่อแดงต่อแดงจุกไปเอาตัวดำเวียนไปลงก็ไม่ได้ดำเวียนลงก็ไม่ได้ ลุดรับมาตรงลาวนะลุดรับมาตรงลาวนะ แดงตกนะแดงตก ไอ้ดำอัดไป แดงตกนะพี่นะแดงตกแดงตก ไอ้แดงอัดไปแล้วแดงอัด แดงเข้ากลางแดงกดลังเข้ามา แดงอัดไปแดงจุกแดงเข้ากลาง อ่ากึ่งร่องแดงจุกแดงกอด อ่าต่อเลยแดงต่อแดงต่อแดงต่อ ตัวดำตั้งก้อตัวแดงก้าวกลางตัวดำตั้งก้อตัวแดงเข้ากลางอยู่ในจังหวะนี้นะ ตัวดำตั้งก้อตัวแดงก้าวกลางรากาเซ่ต่อเลย แดงต่อเซ่เลยแดงต่อเซ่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  แดงต่อซี่เลยแดงต่อซี่แดงต่อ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  แดงก้มอัดไอ้ดำกอดดำต่อรับดำต่อดำต่อดำต่อดำก้มดำอัดไอ้แดงกวนแล้วไปไอ้แดงกวนแล้วไปไอ้ดำต่อดำกอดไอ้แดงกวนแล้วมาตัวแดงก้าวกลางมาแล้ว ไอ้แดงอัดไป อ่าต่อเซ่ร่องนะต่อเซ่ร่อง แดงต่อเซ่ร่องแดงต่อเซ่ร่อง อ่าร่องละร่องอ่าร่องอ่าร่องอ่าร่อง อ่าต่อร่องอ่ามีต่อมีร่อง กวัดเลี้ยวกันร้อยไปชุดนึงแล้วนะกวัดเลี้ยวกันร้อยไปชุดนึงแล้วนะ อะไร สามร้อยกว่าบาท จ่ายได้จ่ายได้จ่ายดี ไอ้ดำเจอก็อัดป่ะไอ้แดงก็ จองกันไอ้แดงอัดมาลาวแดงกอด ไอ้แดงจกตัวดำตั้งก็ไอ้แดงต่อไอ้แดงต่อไอ้แดงต่อไอ้แดงโก้ ไม่ดำวิทย์มา ว่าตรงลาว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  อารอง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  ไอ้แดงอัดมาลาวนะตัวแดงอัดมาลาวนะ แดงตกนะ แดงตกนะ ตัวดำต้อยต้อยนะ อ่าต่อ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 แดงอัดแดงต่อแดงต่อแดงกอดแดงต่อดำวิ่งดำวิ่งดำวิ่ง ดำวิ่งแดงได้มาเดียวแดงได้มาเดียวเกียรติควายดำนะแดงได้มาเดียวนะ แดงได้มาเดียวเกียรติควายดำนะแดงได้มาเดียวนะแดงได้มาเดียวในเวลาสิบเจ็ดนาทีนะสิบเจ็ดนาทีครับโคแดงงามราชสีห์นะรัวนายสวาคายโค ราหูฟาร์มนะได้มาเดียวในเวลาสิบเจ็ดนาที สุดยอดอะไรสุดยอดสุดยอด ต่อวัวต่อเข้าไม่นะต่อวัวต่อเข้าไม่นะแดงชนะเลยแดงชนะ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 แดงเป็นควายชนะนับแดงเป็นควายชนะนับในเวลาสิบแปดนาทีนะสิบแปดนาทีแดงงามราชสีห์นับนายสวาคายโคราหูฟาร์มเป็นควายชนะในเวลาสิบแปดนาทีนับชิงเงินหนึ่งพันสามแสนสองหมื่นบาทไปครองยินดีกับผู้ชนะเลยเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ด้วยนับตัวลังสาดเป็ดป่าตานกระทำสุดความสามารถของมันแล้วนะพี่นะยินดีกับผู้ชนะและเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ด้วยนะ รอว่ากูต่อไปนะพี่นะรอ